ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี วันอาทิตย์ที่ร้อนเจิดจ้านะคะ กับร้านวาสนาปลูกไม้ทั่วไทยค่ะ วันนี้ส่งปลูกต้นไม้มงคลนะคะ ต้นมั่งมี มั่งมีคือ ตอนนี้ติดอันดับแล้วนะคะ กับไม้นิยม ต้นไม้มงคล ปลูกที่ไหนมั่งมีที่นั่นนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านคาเฟ่ค่ะ ร้านกาแฟที่กำลังจะขึ้นใหม่นะคะ ต้นนี้คือต้นกัลปพฤกษ์ค่ะ กัลปพฤกษ์ดอกสวยๆ เหมือนซากุระเมืองไทยค่ะ ต้นไม้ลงก่อนนะคะ ให้ร่มเงาได้เลย ปลูกวันเดียวก็ให้ร่มเงาได้เลยนะคะสำหรับช่างที่มาก่อสร้างที่ร้านกาแฟร้านคาเฟ่นี้ ก็จะได้ร่มเงาของเขาและรดน้ำดูแลเขาไปพร้อมๆกัน ที่ร้านกำลังจะเสร็จด้วย ค่ะ ส่งปลูกวันนี้นะคะ3ต้นค่ะ ตอนนี้ที่ร้านก็อยู่ในจังหวัดมหาสารคามนะคะ แต่เป็นอำเภอยางศรีสุราษฎร์ค่ะ จังหวัดมหาสารคาม วันนี้หากินใกล้บ้านนะคะ ส่งปลูกกันใกล้ๆค่ะ อยู่ในตัวจังหวัดมหาสารคาม มั่งมีน้อย ใช้ไม้พุ่มเตี้ยนะคะ ต้นเล็ก เพราะว่าจะได้ไม่บังทำเลร้านนะคะ เดี๋ยวก็ต้องขึ้นชื่อร้านตรงนี้ ให้ร่มเงาได้ดีแล้วก็เป็นต้นไม้มงคล ค่ะ วันนี้ส่งปลูก ดูใบใกล้ๆชัดๆกันนะคะ เงาๆสวยๆค่ะ สนใจติดต่อสอบถามได้ มีหลากหลายชนิดนะคะให้เลือก ที่อยู่บนรถนี่ก็เป็นต้นชุมแสงนะคะ ชุมแสงให้ร่มเงาเป็นไม้มงคลให้ดอก แล้วก็ไม่ผลัดใบบ่อยนะคะ เป็นไม้ป่า ที่เกิดง่ายตายยากค่ะ เป็นติดรองอันดับมาเลยนะคะ ต้นๆเลยสำหรับไม้ป่า ที่ติดอันดับ ให้ร่มเงาได้ดีเป็นไม้มงคล ต้นนะคะ ขาวสวย ผิวสวยนะคะสำหรับต้นชุมแสงที่อยู่บนรถนี้กำลังจะลงเป็นต้นที่3ค่ะ ค่ะ ส่งปลูกกันใกล้บ้านวันนี้ ค่ะ กับร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวใบก็จะออกได้เยอะกว่านี้นะคะ ลงดินปลูกแล้วระบบรากจะเดินกินดินดี รากเดินดีใบก็ยังครึมได้มากกว่านี้ค่ะ อีก2 เดือนนี่มาดูกันได้เลยว่าใบครึม ปลูกต้อนรับฝนค่ะ สวยๆ ฝนก็จะมาพรมให้เรา ต้นไม้เราก็จะเขียวสวยนะคะ ที่คาเฟ่ของเสี่ยนะคะ ขอบคุณเสี่ยค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อุดหนุนต้นไม้ทางร้านมาตลอดนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสนามบอลนะคะ สนามบอลค่ะ เสี่ยเขาปักหมุดไว้นะคะ สนามบอลที่มหาสารคาม เขตยางศรีสุราษฎร์ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ทีมงานร้านวาสนาปลูกไม้ทั่วไทยก็ขอทำงาน ค่ะติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ไลน์ค่ะ 097-3211949 เมมชื่อนะคะ วาสนา ทักโทรถามได้นะคะ มีหลากหลายชนิดให้เลือกชมค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวันนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาฟัง แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดถูกใจค่ะ กดติดตามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ